PLANKTON TV
สวัสดีเรา PLANKTON TV พามาดูรถดั้มนะครับผม นี่ครับผมโอ้ยรถดั้มนะครับผมกำลังลงดินนะครับผมที่ฟาร์มน้องแพลงก์ตอนนะครับ ตอนนี้ครับ ว่างไปแล้วครับผมนี่แหละครับรถดั้มของจริงนะครับนี่ครับ รถคันต่อไปก็กำลังมานะครับผม จะได้ดูรถดั้มกันนะครับผมอย่างจุใจนะครับผมวันนี้ ฟาร์มน้องแพลงก์ตอนกำลังทำฟาร์มใหม่นะครับผมกำลังจะเอาดินเข้านะครับผม นี่ครับผมต้องลองดูกันนะครับผม กำลังมาครับรถคันต่อไปครับผม อ๋อหอย รถคันต่อไปกำลังมานะครับผม นี่ครับถอยมาแล้วครับถอยมาแล้วครับถอยมาแล้วครับ ถอยมาแล้วครับถอยมาแล้วครับ ถอยมาแล้วครับ ถอยมาแล้วครับ พร้อมขึ้นเลยครับผมครั้งนี้ครับดูครับน้องๆครับ แน่ครับผม เอาไปดูข้างหลังมานะครับนี่ครับผมรถดั้มของจริงต้องเป็นแบบนี้ครับผม อ๋อ สวยงามครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับ นี่ครับ หนึ่งคันครับเรามาดูกันครับเขาจะกลับรถยังไงครับ โอ้โหนี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมโอ้โหกลับรถอย่างชเวตครับ โอ้โหรถคันนี้ไม่แรงเท่าไหร่ครับผม ครับผมมาแล้วครับ โอ้โหน่าจะไม่ไปแล้วครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีฟรีด้วยครับผม ดูเหมือนรถไม่แรงเท่าไหร่นะครับ จังหวะ <laughs> อือหืออือหืออือหือ โอ้ทำไมถอยไปเยอะขนาดนั้นนะครับ อือหือดูครับดูครับ ครับผม อือหือยกขึ้นไปอย่างสวยงามครับ สวยงามทีเดียวครับผม โอ้โห นี่ครับผม โอ้ ตั้ง อือหือสุดยอดครับ สุดยอดครับ โอเคครับสำหรับคลิปน้องแพลงก์ตอนก็จบไปแค่นี้ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe น้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ